วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆ วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ กับเมนูวุ้นบัวลอยโมจิฟักทองนมสด เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริง เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือกก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วล่ะค่ะ
เราจะเริ่มกันที่ไส้กระฉีกใส่น้ำตาลปี๊บลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวจนน้ำตาลงวดลง ใส่มะพร้าวทึนทึกขูดเส้นคนให้เข้ากัน ตามด้วยเกลือไทย งาดำคั่วและงาขาวคั่ว ผัดจนเหนียว ปิดไฟพักไว้จนเย็น ปั้นเป็นก้อนละ 5 กรัม เตรียมไว้ค่ะ
ต่อไปเราจะมาทำวุ้นอัญชันกันค่ะ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน เติมน้ำอัญชันเข้มข้น คนให้เข้ากันอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนให้เข้ากันพอเดือด เตรียมไว้ค่ะ
ใส่ไส้กระฉีกลงในพิมพ์
จากนั้นเทวุ้นใส่จนเต็มพิมพ์ กดให้แน่น รอให้วุ้นเซ็ตตัว เทวุ้นอัญชัน ส่วนที่เหลือใส่พิมพ์ รอเซ็ตตัวไว้เป็นท็อปปิ้งตกแต่ง เราจะมาทำแป้งโมจิฟักทองกันค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด ผงฟักทองสำเร็จรูป น้ำตาลทราย และน้ำผสมสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาว คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟกวนตลอดเวลาจนแป้งสุก นำออกมาโรยกับแป้งนวล แบ่งแป้งชิ้นละ 10 กรัม แผ่ออกเป็นแผ่นบาง ใส่วุ้นไส้กระฉีก จากนั้นห่อปิดให้สนิท จัดใส่จานเสิร์ฟ รับประทานคู่กับนมสด เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูวุ้นบัวลอยโมจิฟักทองนมสด เมนูวุ้นสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ฟู้ดได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ